สวัสดีนะทุกคน นิกกี้มีถ่ายซุปตาร์พาตะลุยนะ แล้วแขกรับเชิญคือ นาราเคปกระเทย
ว้าว
แล้วทีมงานพาคุณเขาไปถ่ายที่ วัดสมเด็จหลวงปู่ทวด พุทธอุทยานมหาราช อยู่ที่จังหวัดอยุธยานะทุกคน ก็จะมีไปเดินตลาดน้ำกันด้วย เดินชิลๆดูของกินนะทุกคน
สไตล์ไหน
มาอีกแล้วมาอีกแล้วเอาอีกแล้วมา
มาแล้วลูกมาหลอกลวงให้หมดเลยเข้ามาหลอกลวงทีเดียวเลยลูกเอาให้พี่หมดตัวไปเลยทีเดียวเลยจ้ะสี่กล่องเอาไปแบ่งกันนะ
เอานี่มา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  เอามา อ่าใครเอามา
คนนี้อันนี้คืออาจารย์เหรอคะหรือแม่ อ๋อเหรอไม่เกี่ยว
เอาเปล่า
ทองใหญ่จังเลยแม่ กี่บาทอะ
แล้วหลังจากนั้นก็ไปนั่งเรือกันด้วย คือไปให้อาหารช้างที่นั่น คือก็จะนั่งไปให้อาหารน้องช้างนะทุกคน แล้วน้องช้างก็คือน่ารักมาก
พี่เนเก้
นารา สนุกไหมจ๊ะ
สนุกมาก ไอโกเออเดี๋ยวนี้ช้างชื่ออินเทนนะจ๊ะไม่ได้ดูแบบว่าชะบงชบาแก้วแล้วนะไอโก
ส่วนหลังจากนี้นะทุกคน คือคุณเขากับนารา ลงคลิปไว้ แล้วคลิปนี้คืออย่างโดนเลย
รับฟังแต่ไม่ตัดสิน พี่นิกกี้บอกไม่เจ้าชู้แต่กินผู้หญิงไปครึ่งประเทศแล้วค่ะ
ที่พี่บอกว่านาราเหมือนน้องสาวจริงๆแล้วน้องนาราหล่อกว่าพี่อีก
ที่บอกว่าพี่นิกกี้ด้าหล่อจริงๆแล้วเหมือนเต๋าสมชายตอนโกนนัว
ที่บอกว่านาราขาสวยที่ไหนได้นึกว่าโต๊ะสนุก
ที่บอกพี่นิกกี้ไม่เคยเห็นผู้หญิงไปบ้านจริงๆแล้ว กักเต็มไว้เต็มกุลุตเลย
ที่บอกว่ารู้ว่านาราไปต่างจังหวัดไปทำงานที่ไหนได้ไปหลอกกินแฟนครับ
ที่บอกพี่นิกกี้ไปทักเที่ยวต่างประเทศพาแม่ไปเที่ยวจริงๆแล้วพาผู้หญิงไปเก็บตัวกลัวนักข่าวเห็นที่ไทย
ที่ไหนได้ที่นาราบอกว่าอุ้ยคนนี้น่ารักคนนี้น่ารักลับหลังมาบอกอุ้ยพี่ไวมาก
ที่เห็นพี่นิกกี้ส่งดอกไม้ไปผู้หญิงเพราะอยากจะง้อเขาแต่เขาไม่รับง้อ
ที่นาราบอกว่ารักพี่นัทนิสามณีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นลับหลังนินทาชาม
โอ๊ยหนูยอมแพ้แล้ว กี้พี่ชายสุดที่รัก
ว่าไงว่าไงน้องชาย
พี่ต้นเอา พี่ต้นเราใช้เป็นรุ่นบางแต่ก็ใช้ค่าแปลงเพศหนูก็ยังไม่ให้เลยทวงเงินให้หน่อย
เอา เติ้ลออปชั่นวัยรุ่นบางแสนนะครับตอนนี้ถ้าเกิดดูอยู่นะครับหรือว่า เอฟ ซี ดูอยู่นะครับแท็กไปหาเติ้ลเยอะนะครับเพราะว่านารารอแปลงเพศแล้วก็นาราบอกว่าน้องเติ้ลเนี่ยจะจ่ายค่าพาให้น้องนาราใช่ไหมอ่า
เออ เออ ยังไม่ให้เลยพี่ต้นเราถ้าเป็นรุ่นบางแสนเนี่ยพี่จัดการให้หนูเลย
แล้วถ้าเกิดพามาหนูจะให้เติ้ลลองคนแรกหรือว่าพี่ลองคนแรก
เราตะคู่เป็นงานคู่เลย
อ้าวเติ้ลแบ่งกันนะครับน้องรีบจ่ายตังค์แล้วครับอยากลองแล้วครับ
แล้วหลังจากนั้นตอนเลิกงานนะทุกคน คุณเขาก็ไปดินเนอร์กับเทรนเนอร์สุดหล่อ แล้วพอกลางคืนตอนดึกๆ คุณเขาไปงานวันเกิดของพี่เมนี่นะทุกคน คือเอาของขวัญไปให้ แล้วก็ไปฉลองกันที่ GOT นะทุกคน แล้วคลิปนี้นะทุกคนสังเกตดีๆ จะมีหนุ่มหล่อสองคน ยืนอยู่ที่ขวามือนะ ก็จะมีหมอพึ่ง พี่เมนี่ แล้วก็เพื่อนๆของพี่เมนี่ไปด้วย แล้ววันนี้คลิปนี้นะทุกคน คือพี่เมนี่ลงขอบคุณคุณเขาด้วย แล้วก็ยังรวมไปถึงพี่ท็อปด้วยนะทุกคน ดูๆแล้ว มื้อนี้คุณเขาอาจจะเปย์ให้เลยก็ได้ ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย